โอเคผมวันนี้ก็จะมาเล่น Full Option นะผมที่แบบอัปเดตค่านะผมไม่ให้แบบสตาร์แบบมันเตะนะผมก่อนอื่นเลย หลังจากที่เราซื้อ Full Option ในเว็บทั้ง2เว็บนะผม ก็กดปุ่มตรงนี้เพื่อใส่คีย์นะผมกรอกคีย์ก็จะได้ยศนะผมใส่มั่วๆไม่ได้นะผม ตั้งเฉพาะคีย์ที่อยู่ในระบบเท่านั้น พอได้ ยศเสร็จนะผมก็สามารถดาวน์โหลดเลยแต่ถ้าเราซื้อแบบมันก็จะมีลิงก์ดาวน์โหลดนะผมแล้วก็มีคีย์ข้างหน้าแบบนี้นะผมเดี๋ยวเปิดให้ดูนะผมว่าเป็นยังไงบางคนไม่เข้าใจนะผมนี่นะผม Super Six ถึงตัวนี้คือคีย์นะผมส่วน ตั้งแต่ HTTPS อันนี้ก็คือแบบลิงก์ดาวน์โหลดนะผมก็ Copy ไปเลยประมาณนั้นนะผม ก็หลังจากที่โหลดมาเสร็จนะผมก็ แตกไฟล์นะผมก็ปิดสแกนไวรัสนะผม ปิดสแกนไวรัสนะ นี่นะผมปิดให้หมดเลยก็ได้นะผมหรือเปิดอันแรกก็ได้นะผมอ่ะแล้วแต่ถ้าใครแบบรันไม่ติดก็ปิดให้หมดนะผม นี่ก็ กดคลิกขวาและแอดมินไปเลยนะผม แล้วก็รอโปรแกรมมันขึ้นนะผมก็กดตรงนี้ด้วย โอเค ก็รอสักแป๊บนะผม อันนี้เราก็กรอกคีย์เราไปนะผม คีย์ของใครของมันนะผมอย่าเอาไปให้เพื่อนใช้ถ้าใช้ก็ไม่ได้นะผมสำหรับใครที่แบบลง Windows มาใหม่หรือแบบอยากเปลี่ยนเครื่องนะผมก็เสียค่ารีคีย์20 บาทนะผมกดที่เกมไปเลยนี่นะผมก็เปิดได้ปกตินะผม หน้าต่างถัดไปอะไรก็เดี๋ยวเปิดไม้ดูดหัวนะผมเพราะว่า สตาร์อัปเดตกันโปรใหม่นะผมนี่ ก็กดอย่างนี้นะผมก็ส่วนอันนี้ EmoQ นะผมก็สามารถติดตั้งได้ผมก็รอนะผม สองฟังก์ชันแบบอื่นๆก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะผมเพิ่มเกาะอะไรนะผมอ่ะเดี๋ยวเพิ่มให้ดู stamina ไม่ลด ตั้งค่าเพิ่มเกาะ50อ่ะตั้งเป็นปุ่ม50นะ แล้วก็เลือกปุ่มหรือกดเพิ่มเกาะได้นี่นะผมก็ปกตินะผม stamina ก็ไม่ลดนะผม ปกตินะผมอ่ะเดี๋ยวจะไปเล่นไม้ดูดหัวให้ดูนะผม ก็ไปโซนนัวเลยนะผม
แต่นาฬิกาเรือนเก่ายังบอกเวลาฉัน
นี่นะผมก็ปกตินะผม หัวไม่สั่นนะผม full option ตัวนี้นะผมหัวไม่สั่นนะ
เราเคยรักกัน
นี่นะผมประมาณนี้ อมตะก็เปิดได้นะผมสำหรับใครอยากเล่นเนียนๆนะผมเดี๋ยวพี่จะสอนตั้งค่าเล่นเนียนๆนะผม อยากเล่นเนียนๆก็ เปิดตัวนี้นะผมแบบปิด ไหนวะ God Mode นะผมนี่ ก็ตั้งปุ่มเปิดปิดได้เลยนะผม ประมาณนี้ ก็สามารถเปิดปิดได้นะผมปกติเลย ไม้ดูดหัวก็เหมือนกันนะผมมีแบบตั้งปุ่มเปิดปิดนะผม ถ้าเราเปิดหัวก็จะไม่ลอยนะผมถ้าเราปิดอ่ะลืมถ้าเราปิดหัวก็จะไม่ลอยนะผม นี่นะผม ก็ปกติเลย นี่นะผมปกติ นี่นะผมประมาณนี้ เดี๋ยวจะเล่นฟังก์ชันมีดให้ดูนะผม ติดตั้งเสร็จแล้วนะ ก็กด คลิกขวา Q นะผมประมาณนี้นี่คลิกขวา Q นะผมไม่ต้องกด spacebar ค้างนะผม กดปุ่มอื่นปกติเลยไม่ต้องกด spacebar ค้างนะผม นี่นะผม นี่ประมาณนี้เลย นี่นะผม นี่ประมาณนี้ ตายนะผมชิวๆนะผมไม่ต้องคิดอะไรมากนะผม ไอ้เหี้ยนี่ไปเลย นี่นะผมก็ใช้ได้ปกตินะผม ปกติหมดเลย ส่วนฟังก์ชันดึงคนมาชุบก็ปกตินะผมได้หมดเลย ว่าไปหาคนที่อยู่นิ่งๆนะผมแบบฟังก์ชันดึงเพื่อนมาชุบอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างงี้นะผม ประมาณนี้ นะผมตอนวาร์ปตัวเราก็จะ หายตัวอย่างนี้นะผม ชิวๆชิวๆไม่ต้องคิดอะไร ชิวๆไม่ต้องคิดอะไร แล้วก็ ฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามานะผมเดี๋ยววาร์ปไปที่อื่นก่อน ฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามานะผม ที่ปลดแบนนะผมลืมไปนะผมไม่ใช่ว่าจะเพิ่มเข้ามานะผม สำหรับใครที่แบบอยากเล่นแบบประเทศอื่นแบบไม้ดูดหัวชัวร์ๆนะผมก็ปิดกันลำตัวนี้หน้าเพลงนะผมนี่กดหน้าเพลงเท่านั้นนะผม กดปิดหน้าเพลงนะผม วันนี้ กดปิดหน้าเพลงปลดแบนเซิร์ฟก็สอนไปแล้วนะผมปิดกันลำสตาร์ก็ปิดหน้าเพลงนะผม ส่วน bypass pure mode ก็เอาไว้ลง action อ่ะหน้าโปรจะมีเขียน pure mode 1 pure mode อะไรก็สามารถไปเลือกได้นะผมอันนี้ก็หันไวหยุดหมัดหยุดทุกสิ่งนะผม นี่หยุดหมัดหยุดทุกสิ่ง
เฮ้ยมันเป็นเทพเจ้าเนี่ย
ถามพ่องดูกูคือใครถามพ่องดู นะผมก็ประมาณนี้นะผมก็ฝากกันด้วยนะผมสำหรับ Full Option V2 แล้วผมขอฝากไว้อีกเรื่องนะผมแบบ ร้านที่แบบทำทรงใจดีแจกของ Full Option ผมสาบานเลยนะผมว่า มันไม่มีในโลกหรอกครับผมมาแจกของให้เราฟรีๆนะผมอย่างนี้นะผมเนี่ย โดนดักข้อมูลโดนดักอะไรนะผม150 บาทก็ซื้อไปเถอะครับผมไม่มีดักแน่นอนนะผมร้านผมเนี่ยเดี๋ยวเปิดเว็บเปิดอะไรให้ดูนะผม เปิดเว็บเปิดอะไรให้ดูนะผมไม่มีดักแน่นอนนะผมนี่ นะผม Full Option All Function ใช้ได้หมดนะผมโอเคครับขอบคุณครับ